กลับมาช่วงสุดท้ายครับคุณเทพไทยครับ
ครับ
สิบสองปีครึ่ง
อืม
สำหรับสามป
อืม
ปป้อม พลเอกประวิตรปป๊อกพลเอกอนุพงศ์
ครับ ปอป๊อก อนุพงศ์
และป
ปอประยุทธ์
ประยุทธ์พลเอกประยุทธ์
ครับ
แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าถ้ามีเลือกตั้ง
อืม
ตีง่ายๆเลยสิบสองเท่าไหร่สิบ สิบเอ็ดปีครึ่ง
ครับ
ปิดฉากไหม
ปิดฉาก
ปิดเลย
เป็น บทสรุป การเมืองไทยนะ พรรคที่ สืบทอดอำนาจ ของคณะรัฐประหารเนี่ยนะ อายุไม่ยืน
ไปไม่รอด
ไปไม่รอดอายุไม่ยืนทั้งสิ้น
สิบสองปีถือว่ายืนไหมผมว่าถือว่ายืนพอสมควรในในระดับหนึ่งแล้วนะ
ก็โอเคมันผมตอนที่เป็นพรรคมันไม่สิบสองปีมันปีหกสองไง
อ๋อหกสองก็หกปีเอง
หกปีเองไง
อ่าหกปี
คือคุณเห็นไหมล่ะพรรคสามัคคีธรรม เห็นไหมที่ตัดตั้งขึ้นมาเพื่อให้กับรสช
เพื่อให้พลเอกสุจินดา
เออ
อืม
เจ๋ง
อันนั้นเร็วด้วยนะอันนั้นเร็ว
เร็ว อ่า พรรคอ่าปีสี่เก้าตั้งพรรคเพื่อแผ่นดิน ใช่ไหม
พลเอกสนธิใช่ไหม
ยุคพลเอกสนธิอ่ะ
อ่า
เจ๊ง เห็นไหมล่ะ
อืม
แล้วก็มาอันเนี้ยอ่ามาพรรคพลังประชารัฐ เจ๊ง แล้วพรรคสาขาของพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติของคุณน่ะ
ของผมอะไรล่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ของเพื่อนคุณของพรรคพวกคุณ
<laughs> แม่
ของของพรรคพวกคุณ
กับพรรคพวกคุณด้วยแหละ
เอาพรรคพวกผมด้วยอ่ะเห็นไหมล่ะก็ร่อแร่
<laughs>
ในต้นมันอันนี้อันนี้สาขาแขนงที่แตกแขนงมานะ ต้นเนี่ย ก็คือพลังประชารัฐคือพลังประชารัฐเนี่ยพอลุงป้อม ถอนตัวเนี่ยวางมือเนี่ยนะ คือคำว่าถอนตัวจากการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยมันก็ไปไม่รอด เพราะ หัวหน้าพรรค ไม่ได้เป็นแคนดิเดตนายกไม่มีหวังเป็นนายก และคนที่จ่ายตังค์คนที่เป็นถุงเงินคนที่เป็นสปอนเซอร์ก็คือลุงป้อม อ่ะแล้วแกจะจ่ายทำพระแสงของเขาอะไรวิมานอะไรล่ะแกก็ไม่จ่ายดิ
คือมันเป็นสัญญาณของการถอนสมอว่าง่ายๆถูกไหม
ใช่ ตอนสมอ
อ่า
แล้วถามว่าไอ้ที่เหลืออยู่คุณดูดิหน้าตาที่เหลือเนี่ยมีใครบ้างที่จะพอมีตังค์บ้างก็ไม่มีสักคนหนึ่งช่วยตัวเองยังไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะ
แต่ของดีๆก็ยังเหลืออ่ะอย่างเช่นคุณตรีนุชอย่างเงี้ยที่สองที่นั่งในสระแก้วเนี่ยกลายเป็นว่าคุณตรีนุชต้องมาแบกพรรคแทนจะไหวไหม
เออ ก็จะไหวได้ไงล่ะคุณตรีนุชอ่ะพรรคนี่ขนาดคุณท็อป ลูกคุณบรรหารยังแบกพรรคชาติไทยพัฒนาไม่ได้เลยอ่ะ
อันนั้นมีสิบนะแล้วไม่หนีไปไหนด้วยนะเออ
ซิปอ่ะ ถูกต้อง เพราะอะไรคุณรู้ไหมคือการที่ทำพรรคการเมืองเนี่ยอย่างคุณท็อปเนี่ยนะ แกมีอยู่สิบเสียงต้องดูแล แต่ว่าพอสู่สนามเลือกตั้งแกต้องดูแลสี่ร้อยเขตกับอีกหนึ่งร้อยปาร์ตี้ลิสต์ห้าร้อยคนไง เอาแล้วคุณว่าภาระหนักไหมล่ะ
คือเขาบอกว่าเอาแค่ครึ่งเดียวพอ พรรคการเมืองส่งสองร้อยห้าสิบนี่นะ
อ่า
ไปคูณดูว่ากี่ร้อยล้าน
เออเท่าไหร่
<laughs>
เอาแล้วแกยกพรรคมาอยู่
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยมาเป็นมุ้งในภูมิใจไทยดูแลแค่สิบคนนี้พอ
อ่า
จะมาละ
ฮะ
แกก็ไม่ต้องแบกภาระอะไรไง
ค่าสมัครคนละเท่าไหร่
อ่าคนละหมื่น
คนละหมื่นค่าหาเสียงอีกคนละล้านเก้า
อ่า อ่า
อาตีกลมๆสองล้านอันนี้บนโต๊ะนะ
อ่า
สิบคนก็แค่ยี่สิบล้าน
เห็นไหมอ่าแกแกดูแลได้ไงคราวนี้คุณตรีนุชคุณอุ่นเรือนใช่ไหมแม่เขาอ่ะอ่าแล้วคุณว่าไอ้สองคนแม่ลูกเนี่ย
อ่า ครับ
สอง แม่ลูกเนี่ยแกดูแลได้
ดูแลตัวเองสบาย
ได้ไงแต่ว่าถามว่าเอาคุณบอดูแลพรรคได้ไหมอ่ะ
ดูพรรคได้ไหม เออ
เอาสองร้อยห้าสิบคนแบบที่คุณว่าเนี่ย
เอาหลับหูหลับตาต้องมี สามสี่ร้อยล้านอ่ะ
คุณไปดูก็แล้วกันวันนี้เนี่ยฉุกละหุกแบบว่าแบบว่ามั่วเหมือนบ้านผมก็เรียกมั่วเหมือนขั้วตอกเลย
แต่ทีนี้อย่างนี้ครับสิ่งที่บอกว่ามั่วเหมือนข้อตอกเนี่ยการ การจะจบตำนานสามปอแบบนี้มันไม่สวยเลยอ่ะเพราะว่าแต่ละคนกลายเป็นแตกฉานซ่านเซนหาที่ลงไม่ทันนะสิคุณเทพไทย
มันก็ไม่สวยอะไรมันไม่จบคือจริงๆเนี่ยมันมันควรจะจบตั้งแต่เลือกตั้งเสร็จ แล้วลุงป้อมเออลุงป้อมก็วางมือทางการเมืองล้างมือแล้วก็จบอะไรเงี้ยนะ
ปีหกหก
คราวนี้แกคือคือไอ้คนในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยยุลุงป้อมไงก็รู้ลุงป้อมมีตังไง
เดินต่อเดินต่อ
เออเอาต่อลุงป้อมต่อว่าลุงป้อมใช่คุณดูในรอบข้างลุงป้อมเนี่ยมีประเภท
อย่าอย่า
จะสูบทั้งนั้นน่ะ จะสูบอะไรไม่รู้นะสูบบุหรี่หรือสูบอะไร
ดีๆก็มีดีๆก็มี
ไม่โดยส่วนใหญ่ก็หวังจากลุงป้อมไง
ฮะ
แล้วลุงป้อมแกไม่ได้เป็นปาร์ตี้ลิสต์แล้วแกไม่ได้เป็นแคนดิเดตนายกแล้วแกจะอยู่ทำไม
อืม
วันนี้เนี่ยพรรคก็เลยแตกกระซานสั้นเซนผู้สมัครผมเห็นหลายคนนะเพื่อนผมที่ไปสมัครนะ โอ้โหตัวแทบจะไม่ทันบางคนทันนะ
ไม่ทันสิวันนี้วันสุดท้ายนะ
อ่า
วันนี้วันสุดท้ายสำหรับการไปสมัครพรรคนะ
ใช่ก็ตอนนี้ก็ไปกันเยอะแยะไปหมดไปก็แทบจะไม่ทันคราวนี้มันก็เป็นโอกาส ของพรรคการเมืองที่หาตัวไม่ครบ มันก็เป็นโอกาสช้อนไง วันนี้เนี่ยถ้าผมดูนะ ทิศทางการไปจากพรรคพลังประชารัฐที่ผมเห็นจากหน้าหน้าสื่อนะหนึ่งก็ไปพรรคกล้าธรรม
อ๋อเยอะเลยเยอะเลย
ในเขตที่กล้าธรรมไม่มีตัวเนี่ยนะได้โอกาสเป็นโอกาสของกล้าธรรมที่จะเอา
อ่า อ่า
สองไปโอกาสใหม่
อ่า
เอออย่างนครศรีธรรมราชบ้านผมผมเป็นแห่ไปโอกาสใหม่ บางคนก็ไปก่อนแล้วบางคนนะนกรู้เห็นอาการไม่ค่อยดีตั้งแต่ลุงป้อม จากเออเอออะไรนะ
ประชุมพรรคแล้วไม่ไม่จบอ่ะเออสองวันก่อน
ไปแล้ว
เออ
อ่าแต่ว่าบางคนก็เพิ่งไปวันนี้ไปเมื่อวานอะไรเนี่ยเยอะมาก
อืมเพราะฉะนั้นจบ
เออ
แปดกุมภา
จบ
คุณตรีนุชกับคุณอุ่นเรือนเข้ามาสองคน
อืม
ก็ถือว่าจบเหมือนกัน
ผมก็ไม่รู้นะมาวันนี้คุณดูค่ำๆคืนนี้ว่าเขาจะย้ายกันอีกหรือเปล่าคือนักการเมืองเนี่ยอย่างนี้กว่านักการเมืองเนี่ยเชื่อถือไม่ได้ว่าจะอยู่พรรคไหน เป็นที่สุด มันต้องรอวันที่ยื่นใบสมัครกับกกตแล้ว
ฮะ
เพราะถอนตัวไม่ได้ไงเปลี่ยนพรรคไม่ได้ระหว่างนี้คุณดูนะเช้าไปอีกพรรคหนึ่งเย็นไปอีกพรรคหนึ่ง
ครับ กลางคืน
เออก็ไปอีกพรรคหนึ่ง
ตอนเช้าประกาศ
เออ
ก่อนลงสมัครไปอีกพรรคสุดท้าย
เออ ใช่เพื่อนผมเนี่ยผมเชียร์จังเพื่อนผม แรมโบ้ เสกสกลอัตตาวงศ์ บอกว่าไปอยู่ลุงป้อมผมเห็นรูปถ่ายส่งมาอยู่กับลุงป้อมนะไปกราบลุงป้อมขอลงเขตอะไรเขตสิบโคราชอะไรนะ
ฮะ
พอเย็นปั๊บเอ้าไปโอกาสใหม่อีกแล้ว
เสริงสางเสริงสางเออเออ
เออโอ้อะไรอ่ะเนี่ย
อ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยัง การเมืองจะสรุปว่าใครอยู่พรรคไหนใครลงเขตไหนเนี่ยนะสรุปวันที่ยี่สิบเจ็ด
ฮะ
หลังจาก ยี่สิบเจ็ดตอนเที่ยงรู้
ฮะอ่ะคุณเทพไทยก็พูดมาหลายพรรคแล้วนะเราตีระนาดมาหลายพรรคเลยแต่ทีนี้กลับมาแน่นอนครับสถานการณ์ของบ้านเมืองด้วยมันก็จะเป็นแรงส่งให้กับพรรคการเมืองด้วยคุณเทพไทย
ครับ
เขมรดูเหมือนผมผมพูดเฉยๆไม่ได้บอกว่าเขมรดูเหมือนว่าจะเป็นแนวร่วมมุมกลับให้กับคุณอนุทินตลอดเลยนะจะเจรจาก็ไม่เจรจางองแงงิกงักอยู่นั่นแหละแบบประมาณว่ากวนน่ะกลายเป็นว่านายกอนุทินก็อาศัยสถานการณ์นี้เก็บแต้มไปเรื่อยๆได้ไหม
ก็ <coughs> คือถ้าพูดถึงเอาอย่างนี้ว่าจริงๆมันมีทั้งบวกทั้งลบนะคุณอนุทินนะแต่ว่าหากลบกลบหนี้แล้วเนี่ยน่าจะได้บวกมากกว่าลบ คือมันทำให้คุณอนุทินก็ได้โชว์บทบาทได้โชว์ผลงานนะอย่างเช่นเอาอย่างเช่นว่าเรื่องแนวนโยบายที่จะปราบเนี่ยคุณอนุทินไม่ได้ชัดหรอกคือแกก็ขี่กระแสทหารไปแล้วแต่ทหารจะว่าแต่ว่าบทบาทที่เราเห็นหนึ่งการสนับสนุนกองทัพ เท่าไหร่เสนอมาผมสนับสนุนเต็มที่ ทหารบาดเจ็บล้มตายแกเขาให้เกียรติไป
อ่าไป
ร่วมงานไปอะไรเนี่ยก็ใช่ไหมล่ะคุณเห็นไหมล่ะอ่าพอนโยบายตอนนี้แกก็ตั้งนโยบายทหารอาสาขึ้นมาอีกอะไรอีกเนี่ยคือมันเป็นโอกาสที่ทำให้แกจะได้เก็บเกี่ยวคะแนนอะไรเงี้ยนะอ่าแต่ว่าไอ้ไอ้เรื่องอื่นเนี่ยยุทธศาสตร์หลักไอ้หลักเนี่ยแกก็อาจจะไม่ไม่ได้คะแนนอะไรมาก
ฮะ ฮะ อ่า ฮะแต่ถ้าลูกฉาบฉวยสถานการณ์ประจำวันนี้เข้าทางแกตลอดเลยอะ
แต่ แกมันก็แกเป็นรัฐบาลไง
เออ
พอเป็นคุณรัฐบาลคนอื่นมันตั้งแต่พูดไงเออมันทำอะไรไม่ได้แกมีโอกาสได้ทำแกมีงบประมาณแกมีอะไรอ่ะแกได้สั่งการมันเห็นเป็นรูปธรรมจับต้องได้ไงแกก็เลยได้คะแนนผมก็เลยว่าถ้าหากลบกลบหนี้แล้วเนี่ยแกไม่ขาดทุน
แต่แกมีโอกาสได้ทำ อ่า ฮะ อ่า อ่าอย่างล่าสุดนะเอาผมเห็นข่าวผมก็ว่ามันตลกอะที่ทหารไทยเอาเอารถ
อันเนี้ย
รถขุดอะไปจิ้มตูดไอ้รูปปั้นนั้นน่ะรูปปั้นอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมอย่าไปคิดว่ามันเป็นรูปปั้นเทพพราหมณ์อะไรเลยแล้วก็หักลงไปผมก็นึกว่าจบไปแล้วอยู่ๆมีข่าวบอกว่าอินเดียไม่พอใจคุณอนุทินบอก รูปปั้นมันเทียบไม่เทียบไม่ได้กับชีวิตทหารแบบเนี้ยก็ได้คะแนนเหมือนกันนะ
ก็ใช่เขาก็โอเคเขาก็ท่าทีของเขามันได้คะแนนไงเออรูปปั้นนั้นหนูอินเดียผมนี่ถ้าคุยกับอินเดียได้ผมจะบอก
เออ
อินเดียนะคุณอย่าไปคิดมากไม่ศักดิ์สิทธิ์หรอก
มันปั้นอยู่หน้าบ่อนมันไม่มีทางศักดิ์สิทธิ์หรอกไอ้รูปเนี้ย
ไม่ถ้า ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงมันไม่ล้มไง
โอ้โหเอาเอานั่นเขี่ยเออเขี่ยตูดทีเดียวก็ล้มแล้วเออ
เอาแบคโคไปเออ เออมันไม่ล้มเพราะถ้ามันศักดิ์สิทธิ์จริงเนี่ยนู่นเหมือนต้นไทรศาลต้นไทรที่ที่นครศรีธรรมราชนะไอ้ที่โครงการพระราชดำริ
เออ
แมคโครไปขุดต้นไทรนั้น ขุดปั๊บรถรถเครื่องรถดับ
มีอันเป็นไปมีอันเป็นไปอ่า
แมคโครดับ เออรถดับรถเสียดับเสียขุดจนในหลวงรัชกาลที่เก้าบอกว่าไม่ต้องขุดไว้อย่างนั้นเลยเออเห็นไหม
อืมอันนี้ศักดิ์สิทธิ์
อันนั้นศักดิ์สิทธิ์
อ่า
ไอ้นี่ผมว่าศักดิ์สิทธิ์อะไรพอจิ้มจิ้มมันจะร่วงอยู่แล้ว
ไม่แล้วพูดจริงมันรูปอะไรยังไม่มีใครรู้เลยคุณเทพไทยไปเชื่อเขมรว่ามันเป็นเทวรูป
เขมรมันยังไหว้จอมปลวกมันยังไหว้เลยคุณโอ้ยมันยังคุณเห็นไอ้ไอ้หมอเขมรไหมที่ไอ้ปะที่เอารูปไปทำน้ำมนต์ทำอะไรที่ว่าเออที่มาเผามาอะไรเนี่ยเอองมงายพวกนี้
ฮะ ฮะ อ่ะ แต่นี่แหละคือสถานการณ์ประจำวันที่จะทำให้คุณอนุทินเก็บแต้มไปได้เรื่อยๆถือว่าเป็นการสะสมไหม
ใช่ ก็เป็นการสะสมแหละ เขาคือเอาอย่างเงี้ยเขาได้คะแนนแต่คุณอนุทินเนี่ยเพียงอย่างเดียวก็คือว่าคุณอนุทินเนี่ยเขาจะเสียเขาก็เลี่ยงนะตอนนี้ผมก็ดูว่าเขาก็ฉลาดแต่ว่าเขาประกาศว่าถ้าดีเบตเขาไม่ไปนะเพราะว่าเขาจะรักษาการนายก
เขามีภารกิจเยอะแยะอ่า
แต่ว่าผมรู้อยู่แล้วว่าคือคือไปเนี่ยก็โอเคสองมุมนะคุณไปคุณพูดดี คุณก็ได้คะแนน คุณพูดไม่ดีคุณก็ขาดทุน เพราะฉะนั้นคุณอนุทินแกไม่ไปใช่เลยให้มีเก้าอี้ว่างอยู่เพราะไม่ได้กำไรไม่ได้ขาดทุน
ผมเชื่อว่ามีสองพรรคที่ไม่ไป
นะ ใครอะ
กล้าทำ
ภูมิใจไทยกับกล้าธรรม เออเห็นเขาปรึกษากันก็คุยกันสองชั่วโมงวันละสองชั่วโมงเห็นคุณธรรมนัสว่า จน เมียคุณธรรมนัสบอกว่าจะจีบกันหรือยังไง
ไม่ ไม่ผมเชื่อว่าสองพรรคเนี้ยไม่ไป
ก็สองพรรคเนี่ยเขาก็รวมกันแล้วก็ไม่ไปหรอก
แล้วผมเชื่อว่าสองพรรคเนี้ยถ้าคุยกันวันละสองชั่วโมงจริงอ่ะเขาจะต้องพูดว่าอะไรว่าให้พี่มาร์คไปตบเด็กเอา
นะ
เออเขาต้องพูดงี้จริงไหม
ก็ไม่หรอกครับคือผมว่านะจริงๆเนี่ยมันควรจะไปให้ประชาชนได้รับรู้คุณควรจะไปแต่คุณเลือกก็แล้วกันควรจะไปผมนี่เสนอนะ ว่าให้คนจัดเนี่ยถ้าคุณจะจัดนะผมฝากการบ้านคุณนะถ้าคุณจะจัดดีเบตนะ เอาสองเลเวลสองระดับ คือ top five สักชุดหนึ่งมาจัด top five เนี่ยนะห้าพรรคเนี่ยสักชุดหนึ่ง เออ
ผมจะบอกคุณให้นะ
ทำไม
ทุกสถานีเขาคิดอย่างนี้หมด แต่เวลาเชิญน่ะ top five อ่ะเขามาแต่พออีกชุดหนึ่งที่คุณจะเชิญน่ะเขาบอกคุณดูถูกเราเหรอเราไม่ใช่พรรคไม้ประดับอย่างนั้นนั่นเรื่องจริง
อ๋อไม่มันมันเขามวยมันชกกับเฮฟวีเวทคุณก็ต้องบอกถ้าเป็นผมบอกคุณต้องบอกเฮฟวีเวทมันก็ชกเฮฟวีเวทไอ้คุณมันฟลายเวทไอ้ฟลายเวท
เรื่องจริง ไม่ค่อยมีคนยอมรับ
ไอ้ฟลายเวทก็ชกกับฟลายเวท
เออ
เออ
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าอย่างนี้ทิ้งท้ายให้เป็นประเด็นก่อนดีกว่าผมชอบให้ให้ให้แขกรับเชิญมาหาเรื่องคนอื่นไว้อยู่แล้ว
ครับ เออคุณนี่ผมศัตรูยังไม่พออีกเหรอเนี่ย
อ่ะทิ้งท้ายไว้เลยมีเฮฟวีเวทมีฟลายเวทแล้วใช่ไหม
ครับ
ฟันธงให้ผมหน่อยยังไม่สมัครอย่างเงี้ยกล้าธรรม กับประชาธิปัตย์ใครจะใหญ่กว่ากันหลังการเลือกตั้งฟันธงเลย
กล้าทำ
เฮ้ย เมื่อกี้คุณจะพูดคุณอภิสิทธิ์ยุทธศาสตร์ดีเลยนะ
กล้าทำเขายิงแม่นคุณอภิสิทธิ์มัน กระแส
พะเยารอคุณอยู่
เออเขายิงแม่นเขาเป็นมือปืนทีมชาติ
เขารู้ความต้องการของประชาชนในพื้นที่เออ
เอ อเออ เว้นแต่เอางี้มีก็แม้นนะเว้นแต่ว่าจากนี้อีกหนึ่งเดือนเนี่ยนะ กระแสมันทะลุนะเออกระแสมัน ทะลุชนะกระสุนเนี่ยนะ
ฮะ
อันนั้นแหละคุณอภิสิทธิ์จะชนะ
วินาทีนี้ณขณะนี้เทพไทยเสนพงศ์ฟันธงว่ากล้าทำ เหนือกว่าประชาธิปัตย์
เหนือกว่า กล้าทำจะได้ที่นั่งมากกว่า
เยอะกว่ากันเยอะไหม
ก็ก็โอเคผมว่าได้พอประมาณตามที่เขาประกาศไว้นะเขาอยากจะได้ตั้งห้าสิบเจ็ดสิบอ่ะก็โอเค
อ่า อ่า
ของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยได้ปาร์ตี้ลิสต์ สามแสนคนถึงห้าแสนเนี่ยผมถือว่ารู้แล้ว
สามล้าน
โทษสามล้าน
สาม
สามล้านถึงห้าล้านรู้แล้วเพราะปัจจุบันได้แค่เก้าแสน
อ่า ฮะถ้าเป็นตามนี้ฟันธงอีกทีนะสุดท้ายแล้ววินาทีสุดท้าย
ครับ
ถ้าคุณอนุทินภูมิใจไทยเป็นที่หนึ่งพรรคประชาธิปัตย์ไปเป็นฝ่ายค้านถูกไหม
ก็อยู่ที่สมการ
อ้าวถ้าถ้าตามนี้ไงถ้ากล้าทำชนะประชาธิปัตย์
มันไม่มันอยู่ตัวเลขมันมันตัวเลขถ้าหากว่าเขาขาดเท่าไหร่ล่ะ
อ่า
อ่าเขาเขาขาดอยู่เท่าไหร่
ฮะ
ถ้าหากว่าขาดประชาธิปัตย์ไปเติมเต็มได้เนี่ย การนี้คุณอนุทินแหละปวดหัว
อ่า
เออ
ระหว่าง
ว่า
ระหว่างกล้าทำกับประชาธิปัตย์อ่าอ่านะครับเอาละฟันธงให้มันเป็นเรื่องนี้ชอบมันจะได้มีประเด็นต้องไปคุยกันต่อวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับ
ระหว่าง ทำกับใช่ใช่ใช่ ยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วกลับมาพบกับเรื่องนี้ต้องเคลียร์ทาง Top News เจ็ดสิบเจ็ด ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับแขกรับเชิญแบบนี้วันนี้ผมและคุณเทพไทยเสนพงศ์ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ